1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงนพมาศสุนทรเจริญนนท์อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวินิจฉัยคณะเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของผักผลไม้ที่บางทีผู้ป่วยก็ต้องระวังนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าปกติผักผลไม้มีประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์ทำไม
ค่ะ
จะต้องระมัดระวังมันมีอะไรเป็นพิเศษคะ
อ๋อค่ะ ก็คือผักผลไม้อะนะคะ บางครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีสารคือการบริโภคถ้าทุกๆอย่างอะนะคะ ถ้าเราบริโภคไม่ได้มากเกินไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในสภาพที่บางอย่างอาจจะต้องทานในสภาพที่เป็นสุก
อืม
คือต้องปรุงก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ทานดิบอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะไม่เกิดโทษนะคะ
ค่ะ
แต่ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังบางท่านเนี่ย
อืม
การขับสารบางชนิดที่จากผักผลไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาอาจจะทำไม่ได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคไตเรื้อรัง
อ๋อ
หรือโรคของเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องระวังในผลไม้บางชนิดค่ะ
ค่ะก็มีการแยกแยะไหมคะว่าโรคไหนต้องระวังอะไรเหมือนกันไหม
ค่ะค่ะค่ะก็มีค่ะก็อย่างสมมติยกตัวอย่างนะคะกรณีของโรคไต
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามีหลายคนมากที่ว่า เกิดไตแบบโรคอักเสบเฉียบพลันนะคะอย่างเช่นการรับประทานมะเฟืองอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบนะคะแต่ว่าเราทานเล็กๆน้อยๆอย่างสมมติว่าในแหนมเนืองอะไรอันนั้นไม่เป็นไรไม่เยอะแต่บางคนนะทานเนื้อสัตว์เป็นน้ำคั้นเลย
ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ อ๋อมันก็จะเยอะกว่าธรรมดา
นะคะ ใช่แล้วเราก็พบว่าในมะเฟืองเนี่ยมันจะมีสารเขาเรียกว่า
อืม
oxalic acid
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถไปจับแคลเซียมในร่างกายเรา
อืม
แล้วก็กลับตกตะกอนมาที่ไตนะคะก็จะทำให้คนไข้คนนั้นเนี่ยซึ่งก็ไตก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะก็จะมีการขับปัสสาวะได้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ปวดเนี่ยการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเจอได้ละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นและโดยเฉพาะมะเฟืองเปรี้ยวด้วยนะคะเพราะหลายคนเดี๋ยวนี้เราก็มีการพัฒนาพันธุ์ของมะเฟือง
ค่ะ อ่า
ให้ทานได้อร่อยขึ้นก็เป็นมะเฟืองหวาน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็พบว่ามะเฟืองหวานเนี่ยมีความมีสารกลุ่มเนี้ยที่บอกว่าออกซาลิกเนี่ยนะคะก็จะน้อยกว่ามะเฟืองเปรี้ยว10 เท่า
ซึ่งก็ดีไหมคะ
ก็หมายความว่าถ้าเรา
อ่า
105ก็เป็นประโยชน์กว่าแต่ถ้ามะเฟืองเปรี้ยวเนี่ยมันก็จะมีกรดที่ออกซาลิกเนี่ยค่ะที่จะตกตะกอนที่ไตได้ก็ต้องระวังนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
หรือบางคนเนี่ยชอบทานผักสลัด
ค่ะ
แต่บ้านเรายังไม่ค่อยเห็นเยอะเขาเรียกว่าก้านกบน้ำเต้า นะคะเรียกว่ารูบา ถ้าเราไปเมืองนอกเนี่ยจะเห็นมากเลยว่า เขาจะมีการทานสดก้านเนี่ยมันจะเหมือนกับก้านขึ้นช่าย
ค่ะ
ใหญ่กว่าเยอะนะคะใหญ่กว่าหลายเท่าใช่ค่ะใช่ค่ะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงอันนี้ก็เช่นกัน
อ๋ออันใหญ่ๆอ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม
ผลก็จะมีออกซาลิกเหมือนกันพอๆกับมะเฟือง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องระวังนะคะสำหรับพื้นกลุ่มของคนเป็นโรคไต
อ๋อ
นะคะก็ต้องระวังผักผลไม้ที่มีกรด
ค่ะ
ออกซาลิกเยอะนะคะอย่างเช่นกรดน้ำเต้าที่พูดไปแล้วผักโขมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีเขาบอกว่ามีมากเป็นพันมิลลิกรัม per 100 กรัมหรือ100 กรัมน้ำหนักนะคะ
ค่ะ
ผักโขมที่ทุกคนอยากจะไปไหนที่เราบอกว่าใช่เหมือนป๊อปอายอะไรเงี้ยนะคะค่ะถ้าเกิดทานน้อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทานเยอะๆก็จะมีปัญหาว่า
อยากแข็งแรง ป๊อปอาย ค่ะ อืมอืม
นะคะ หรืออย่างเช่นอีกอันหนึ่งก็ปวยเล้งเนี่ยก็พี่น้องๆกับผักโขม
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
นะคะค่ะ
โอ้
อันนี้ก็อีกอันหนึ่งค่ะ
แต่ในคนธรรมดานี่
ที่ว่าจะมีออกซิลิก
ไม่เป็นไร
เราก็จะมีการขับพวกออกซาลิกได้ดี
ค่ะ
แต่คนที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยการทำงานของไตก็ไม่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็จะตกตะกอนที่ไตได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วก็จะขับยากกว่าธรรมดาและอย่าง
ใช่
กรณีของผู้ป่วยแต่ละโรคคงจะมีความแตกต่างกัน
ถูกค่ะ
การระวังก็ต้องแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะและอย่างกรณีอันหนึ่งที่คนใต้เนี่ยเขาเจอเยอะมากเลยที่ทานลูกเนียงใช่ค่ะ
ค่ะ ลูกเนียง อ่า เคยได้ยินเหมือนกัน
ลูกเนียงแต่ไม่ใช่สตอนะคะ
ค่ะ
ลูกเนียงที่จะเป็นลูกกลมๆที่ออกสีดำเปลือกมันจะเป็นสีน้ำตาลดำมา และเนื้อข้างในสีเหลือง
ค่ะ เหลืองอืม
แล้วเรามักจะทานสดด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็บอกว่าในบางคนเนี่ยถึงแบบเฉียบทันทีเลยก็คือทานอยู่ไม่กี่เมล็ดเนี่ยนะคะก็ทำให้ไตเนี่ยแบบว่า เขาเรียกอะไรนะคะไตแบบ
มันช็อกเหรอคะ
ทำงานไม่ได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อแบบเฉียบพลัน
เขาก็เพราะว่าลูกเนียงเนี่ยมันมีสาร
อ๋อ
ที่เรียกว่า cengolic acid ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะตกตะกอนเป็นผลึกที่ไตได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เกิดการอุดตันทางเดินปัสสาวะได้
อ๋อ อืมอืม
อันนี้ก็ต้องระวังการทานลูกเนียงสดนะคะที่เรามักจะทานกับขนมจีนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ระวังนิดค่ะ
อันนี้ก็หลายๆคนอาจจะรับประทานบ่อยๆแต่พูดถึงว่าถ้าคนทั่วไปก็มีประโยชน์นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็มีอีก
กรณีเนียงนี้ไม่ใช่นะคะ
อ่าอ่า
ในคนปกติเนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องนี้ได้อีกเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่คนที่เป็นโรคใช่ค่ะเพราะว่ามันมีสารกลุ่มนี้เยอะมันตกตะกอนได้ไงคะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ทีนี้บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นโรคไตเลยอย่างที่เมื่อกี้พี่พูดถึงก็คือมันเกิดการที่ว่าเฉียบพลันเลยค่ะ
อ่า ช็อกเฉียบพลัน
ที่ปัสสาวะไม่ออกเลย
อ๋อเหรอคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์อย่างนี้แล้วมันควรทำสุกเหรอคะหรือยังไง
ใช่ อ๋อไม่ค่ะ
ไม่จำเป็น
ตัวมันเองอะค่ะก็คือเราอย่าทานเยอะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะอย่าบริโภคเยอะนะคะ
ก็ ค่ะ ยัง
อันหนึ่งสำหรับคนเป็นโรคไตที่ต้องระวังอันหนึ่ง ก็คือเรื่องของที่สารผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง
อ๋อค่ะ
นะคะอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็มีคนอยากทานน้ำโนนิกันเยอะ
ค่ะ
น้ำโนนิก็คือลูกยอที่เขาบอกว่าโอ้โฆษณากันเยอะมากแล้วก็มันนอกเอามาขายบ้านเราเยอะมากเลย
ลูกยอ อืมอืม
ก็ทำให้เพิ่มภูมิต้านทานกับร่างกาย
ค่ะ
คนเป็นมะเร็งอะไรเยอะแยะไปหมดเรียกว่าโนนินะคะอันนี้เนี่ยลูกยอเนี่ยมีงานวิจัยแล้วพบว่าเขาเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงมาก
อ่า ค่ะ
นั้นคนที่เป็นโรคไตเนี่ยต้องระวังมากเลยในการที่จะบริโภค
ค่
น้ำลูกยอนะคะ
แต่มันก็มีหลายชนิดนอกจากลูกยอทุเรียนกล้วย
ในปริมาณเยอะ
อะไร
ใช่ใช่กล้วยโดยเฉพาะกล้วยหอม
ส้มใช่ไหม
นะ
อ่า
เราจะเห็นว่ากล้วยเนี่ยแบบบ้านเรามีหลายชนิดมาก
ค่ะ
กล้วยน้ำว้าเราก็ยังจะให้เด็กๆซึ่งอันนี้น้ำโพแทสเซียมไม่ได้สูงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากล้วยหอมเนี่ยจะเป็นตัวที่มีโพแทสเซียมสูง
อ๋อ ก็แล้วแต่ชนิดด้วย
นะคะก็ ใช่แล้วแต่ชนิดแล้วแต่พันธุ์ด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ต้องระวังค่ะ
แล้วอย่างกรณีคน
แล้ว
เชิญค่ะอาจารย์ มีคำถาม
ในบางคน
เรื่องเบาหวาน
ค่ะ กรณีของคนทาลัสซีเมียนะคะ
อ๋อ
บ้านเราก็เป็นกันเยอะนะคะคนที่เขาเรียกโรคซีด
ค่ะ อืม
แต่ซีดของทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นซีดที่บางคนเนี่ยพอซีดปุ๊บก็ไปกินธาตุเหล็ก
ค่ะ
แต่คนเหล่านี้ไม่ใช่คนเหล่านี้มีปัญหาเรื่องของการขับเหล็กออกจากร่างกาย
อ๋อ
เขาจะ ขับไม่ได้เนี่ยคนที่เป็นโรคซีดที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยจะต้องหาหมอนะคะเพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจแล้วไปทานธาตุเหล็กนี่ยิ่งแย่เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยต้องระวังผักผลไม้ที่มีธาตุเหล็กสูง
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นของสัตว์อาหารที่มีเนื้อสัตว์เลยที่มีเยอะเช่นพวกเครื่องในสัตว์
ค่ะ
อันนี้จะมีธาตุเหล็กสูงอันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงอย่างมาก
อืม
ส่วนผักผลไม้ที่มีธาตุเหล็กสูงซึ่งเราคนทั่วไปที่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยโอเคเราบริโภคได้อย่างเช่นผักกูด
อ่า
ถั่วฝักยาวนะคะ เห็ดฟางใบแมงลักใบกะเพรานี่เราทานได้
เลือดสัตว์ ค่ะ
ไม่พูดถึงใบปริมาณเยอะด้วยนะคะทานเยอะได้ด้วยแต่ถ้าคนที่เป็นทาลัสซีเมียไม่ควรทานเยอะ
อ่า โอ้แล้ว
เพราะว่าพวกนี้เนี่ย
อ่า
สูง
แล้วเขาควรจะทำยังไงถ้าอยากจะเพิ่มธาตุเหล็กเพราะเขาซีดนี่ต้อง
เขาทานไม่ได้อะค่ะเอ้า
ต้องไปหาแพทย์
ความหมายคนก็จะผิดเยอะเขาซีดเนี่ยก็จริงแต่ไม่ใช่เขาขาดธาตุเหล็ก
อืม อ๋อ
แต่เม็ดเลือดของเขาไม่สามารถจะกำจัด เรียกว่าอะไรนะคะธาตุเหล็กออกไปเยอะเพราะว่าพวกนี้เม็ดเลือดแดงก็จะมีอายุสั้นมาก
อ๋อ
แตกง่ายทำลายง่ายนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยเขาต้องรู้ตัวเขา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะทานธาตุเหล็กไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ควรเสริม
อันนี้ต้องระวังค่ะ
นะคะ ต้องระวัง
โรคสำคัญอีกโรคหนึ่งอย่างเบาหวานนะจ๊ะ
หรือ เบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เรากลัวก็คือพวกผักผลไม้ที่มี น้ำตาลสูงหรือมีแป้ง
ค่ะ อ๋อ
มีคาร์โบไฮเดรตสูงอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นเราก็จะบอกว่า หน้านี้ก็ทุกคนก็อยากทานทุเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนเป็นเบาหวานก็ต้องระวังพวกที่มี เรียกว่าแป้งสูงหรือว่าคาร์โบไฮเดรตสูงหรือน้ำตาลสูงนี่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องระวังค่ะอย่างเช่นแตงโมเนี่ยก็โอ้โหน้ำตาลสูงมากอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ น้ำตาลสูงมากอืม
หวานอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะคะ
ค่ะ
หรืออย่างบางคนที่เป็นโรคกระเพาะและลำไส้นะคะจนเป็นแผลหรือเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องระวังการรับประทานของระคายเคืองกระเพาะลำไส้
ค่ะ
อย่างเช่นพวกพริก หลายคนอาจจะทานชอบทานพริกเยอะๆช่วยทำให้
ชอบเผ็ด อ่า
appetite
ค่ะ
ช่วยทำให้เราทานอาหารได้มากขึ้น
ค่ะ
แต่ก็มีงานวิจัยอะค่ะว่าคนที่เป็นแผลที่กระเพาะอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราทานพริกเยอะยิ่งทำให้เกิดการระคาย
ระคายเคือง
ยิ่งใครเป็นมะเร็งกระเพาะด้วย เขาบอกว่า incidence ของการที่จะไม่เกิดมะเร็งก็ยิ่งสูงขึ้นด้วยอะค่ะ
โนพวกแคปไซซินอืม
งั้นคนที่ เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะของที่ระคายกระเพาะอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นบุคคลทั่วไปล่ะคะ
ผู้คนทั่วไปนี่ต้องระวังในแง่เรื่องผักผลไม้ที่เราต้องรู้ว่าต้องอะไรต้องทานสดได้
อ่าค่ะ
อันไหนทานสดไม่ได้
ค่ะ
อย่างเช่นผักผลไม้ที่มีสารกลุ่มที่เรียกว่า cyanogenic glycoside
ค่ะ
คือพวกไซยาไนด์นะคะอย่างเช่นที่ชัดๆเลยก็คือมันสำปะหลัง
อ่า มันสำปะหลังเหรอคะ
นะคะ เราปกติแล้วเราก็ทานได้
ค่ะ
เช่นเอามาทำเป็นเอามาปิ้งแต่กล้วยปิ้งอย่างนั้น
มาเชื่อมมาปิ้ง
หรือว่าเอามันมาเชื่อมนะคะหรือแม้แต่เม็ดสาคูที่เราทานกันนะคะอันนี้ก็มาจากแป้งมันสำปะหลังเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เราทำไมเราถึงทานได้
ค่ะค่ะ
เพราะพวกนั้นเนี่ยได้ผ่านกระบวนการความร้อนทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราทานดิบนะคะในมันสำปะหลังนี่มีสารไซยาไนด์อยู่เยอะมาก
ค่ะ
เป็นพวกนี้เนี่ยไปแย่งจับเม็ดเลือดนะคะฮีโมโกลบินที่เม็ดเลือดแดง
ค่ะ
เป็นพวกนี้เนี่ยจะขาดออกซิเจนอันนี้มีคดีอยู่บ่อยๆนะคะเด็กๆเนี่ยตามพ่อแม่ไปไล่มันนะคะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ที่แม่เป็นไปหักมันนะคะ
ค่ะ
นี่เด็กหิวอยู่ในไร่มันไม่มีอะไรทานก็เห็นเอ้าเห็นมันเคยในตลาดก็เยอะแยะใช่ไหมคะ
ค่ะ เคยกินได้
ก็ไปเอามันเนี่ยมาทานค่ะ
อืมอืมอืม
ปรากฏตาย
อ่า
เลยเพราะว่าร่างกายเขาขาดออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
เพราะไซยาไนด์เนี่ยไปแย่งการจับออกซิเจนของเม็ดเลือดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังว่าของพวกนี้จะต้องทำให้สุกก่อน
ค่ะ อืม
ความร้อนเนี่ยจะทำลายไซยาไนด์ได้นะคะ
ค่ะ
หรืออย่างเช่นพวกผักหนามผักเสี้ยนนะคะ
ค่ะ
ที่เราเป็นผักจิ้มนะคะเราก็จะต้อง
อ่า เอามาลวก
หนึ่งเราก็จะอาจจะต้องไปดองหรืออาจจะไปทำอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราจะไม่การทานสดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้น หลายๆชนิดเนี่ยก็ต้องหาความรู้เหมือนกันเราอาจจะเหมือนรับประทานจนเคยชินนึกว่ามันไม่มีอันตรายนะคะ
มากเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มากเกินไปก็เป็นปัญหาได้
ใช่อีกอันนึงที่น่าสำคัญแต่หลายคนไม่ทราบนะคะก็เรื่องมันฝรั่งค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าบางทีเราซื้อมาเยอะๆเนี่ยมันฝรั่งเราทานไม่หมด
ค่ะ
เราเก็บไว้ในตู้เย็นบ้างมันขึ้นเป็นต้นเคยเห็นไหมคะ
เคยเห็นค่ะ
แล้วบางคนก็เอาต้นนั้นออกไปเฉยๆแล้วก็เอาเนื้อมาทานต่อ
มากินต่อ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นพิษเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะเขาพบว่าต้นอ่อนของมันเนี่ย มันสำปะหลังเนี่ยโทษค่ะมันฝรั่งเนี่ยนะคะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งที่เราเป็นหัวหัวมาเป็นที่ขบเคี้ยวกันของเราแยะนะคะหรือเรามาต้มซุปมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยพบว่าหัวมันเนี่ยมีการต้นอ่อนขึ้นแล้วต้องทิ้งทั้งหัวนะคะ
อ่า ใช้ไม่ได้เขาบอกมันมี
ไม่ได้
พิษใช่ไหมคะมีสเตียรอยด์
เพราะต้นอ่อนเนี่ยมันจะสร้างสารพิษค่ะ
อืมอืม
ที่เราเรียกสเตียรอยด์ด้วยอัลคาลอยด์นะคะ
ค่ะ
พวกนี้ทำให้คลื่นไส้อาเจียนนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ค่ะอันนี้อันตราย
อย่าได้เสียดาย
ใช่ค่ะหลายคนไม่ทราบเพราะว่าตัวเองเคยไปเรียนเรื่องกับข้าวเนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ
นี่นักโภชนาการเนี่ยเขาบอกอ้าวพอมีต้นอ่อนขึ้นก็ควักออกไปสิอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เราในฐานะเราเป็นเภสัชเราบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ ค่ะ
ต้องทิ้งแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่จะเห็นว่าต่างประเทศที่ส่งมันฝรั่งมาให้ขายเราเนี่ยเขาพยายามมากเลยจะมีน้ำยา
อ่า
ในการที่ฉีดพ่นไม่ให้ตา
อ่ามันงอก
ของมันฝรั่งเนี่ยงอกค่ะ
ค่ะอืมอืม
เพราะเขารู้ว่าถ้าต้นอ่อนงอกแล้วเนี่ยมันจะสร้างสารพิษขึ้นมาเลย
เป็นพิษ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับผู้บริโภคพูดถึง
ใช่ ใช่เลยค่ะคลื่นไส้อาเจียนเลย
ค่ะ โหก็ต้อง
อันนี้ต้องระวัง
ระวังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีเรา นำเข้าส่งออกอะไรต่างๆผักผลไม้บางอย่างนี่มันต้องมีวิธีในการรับประทานเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เจอบ่อยๆอันนี้เรื่องของกรอย
ต้องระวังผู้บริโภค กลอยอืม
เพราะเราชอบทานมากกรอยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวหน้ากรอยเคยได้ยินไหมคะ
อ่า ค่ะ
หรือบางทีถ้าเป็นสุโขทัยก็จะมีข้าวกรอยทอด
ดิฉันก็ชอบ อ่า
กับถั่วลิสงนะคะอันนี้ก็สำคัญมากกรอยเนี่ยมันมีสารที่เป็นพิษเราเรียกว่าอัลคาลอยด์
ค่ะ ค่ะ
งั้นภูมิปัญญาเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
อืม
เวลาเขาจะทำกรอยรับประทานเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องไปล้างเอาน้ำตกอ่ะพูดง่ายๆว่าไปอยู่ใกล้น้ำตก
อ่า น้ำไหลอ่า
ให้น้ำล้างใช่น้ำไหลเอาชะไอสารที่เป็นอัลคาลอยด์ที่เป็นพิษเนี่ย
ค่ะ
ออกให้ได้มากที่สุดเลย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รับประทานกรอยสดกันเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสารพิษและพวกนี้เนี่ยจะทำให้เหมือนกับ
อืมอืม ค่ะ หลอน
ระบบประสาทส่วนกลางของเราเนี่ยค่ะจะถูกกระตุ้นขึ้นใจเสียนเหมือนกับคนเมาอ่ะ
หลอน อ่าเขาก็บอกเมากลอย
เมาเห็ดเมาอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ
กูก็หลอนนิดแหละ
กรอยบางครั้งเนี่ยคนทานบ่อยๆจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมกินแล้วคราวนี้ขึ้นแต่เสียงจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
นี่แหละค่ะเพราะว่าสารสำคัญโทษสารที่ทำให้ก่อเกิดพิษในกรอยมันจะไม่ถูก
ค่ะ
กำจัดออกไปซะหมดค่ะ
แต่จะว่าไปสมัยเด็กๆนี่ที่เคยได้ยินมามันก็ใช่นะคะกลอยกินแล้วคลื่นไส้
ใช่
หลอนๆแล้วก็อย่างดอกจันอย่างเงี้ยนะคะลูกจันก็ห้ามใช่ไหมคะเผือกก็คัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ เปลือกก็คันใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ปากเปิดคันเลยหรือว่า
อ่า
สับปะรดก็เช่นกัน
สับปะรดอ่า
ในบางคนก็บอกว่าโอ้โหลิ้นนั่นหมดเลย
อ่า
นะคะคันลิ้นหมดเลยเป็นต้นค่ะ
ลิ้นชา เออก็แหมก็ต้องมีวิก็มีต้องมีศิลปะในการรับประทานเหมือนกันนะ
ต้องมี
<laughs>
คือทานบ่อยๆทานอย่าทานแบบซ้ำๆแล้วก็พยายามหลากหลายอย่าปริมาณเยอะเกินไป
ซ้ำซาก ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละชนิดนะคะ
ก็จะไม่เป็นอันตราย
ช่วยเราได้เยอะใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นความรู้ที่หลายๆท่านลืมเลือนไปแล้วนะคะเด็กรุ่นใหม่บางท่านอาจจะไม่ได้ระมัดระวังโดยเฉพาะ อาหารที่หรือผักผลไม้ที่เรานำเข้านะคะบางชนิดก็ต้องมีวิธีการก่อนรับประทานเหมือนกันติดตาม1ปัญหากับหมออาสาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่าย 2 โมงนะคะ